เรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองพระองค์เลยทีเดียว องค์หนึ่งเนี่ยทรงเปี่ยมด้วยปัญญาและคุณธรรม ส่วนอีกองค์กลับเป็นราชามนุษย์กินคนครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากคำสัญญาง่ายๆ แค่คำเดียวเท่านั้นเอง เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่าคำมั่นสัญญาที่เราให้ใครไว้เนี่ย มันมีค่ามากขนาดไหนกันแน่ มากพอที่เราจะยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเลยหรือเปล่า เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยนะครับ จะพาเราไปสำรวจคำถามนี้แบบลึกถึงแก่นเลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครฝ่ายร้ายกันก่อนเลย ราชามนุษย์กินคน ผู้ที่ความกระหายอันน่าสะพรึงกลัวของพระองค์ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ เรื่องของเรื่องก็คือ พ่อครัวหลวงนะครับ ดันหาเนื้อสัตว์มาทำอาหารไม่ได้ ก็เลยลองเอาเนื้อมนุษย์มาปรุงถวายซะเลย ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ พระราชาดันติดใจในรสชาตินั้นซะงั้น จนได้ชื่อว่าโปริสาทหรือผู้กินเนื้อคนไปเลย สุดท้ายเหล่าขุนนางกับชาวเมืองก็ทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยร่วมกันขับไล่พระองค์ออกจากเมืองไปครับ พอถูกเนรเทศเข้าไปอยู่ในป่า โชคชะตาก็ยังเล่นตลกอีก พระองค์เกิดบาดเจ็บที่เท้าขึ้นมา ด้วยความที่แบบทั้งเจ็บปวดทั้งสิ้นหวัง ก็เลยไปบนบานศาลกล่าวกับรุกขเทวดาที่สิงอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ ว่าถ้าช่วยให้แผลหายดีเมื่อไหร่แล้วก็จะตอบแทนด้วยเครื่องสังเวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เลย แล้วเครื่องสังเวยที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่อะไรธรรมดาธรรมดาเลย แต่คือโลหิตจากลำคอของกษัตริย์ ถึง 101 พระองค์จากทั่วชมพูทวีป โอ้โห แล้วด้วยมนต์ที่เคยได้มาจากเพื่อนเก่าที่เป็นยักษ์เนี่ย ก็ทำให้โปริสาทมีพละกำลังมหาศาลมากครับ เริ่มออกไล่ล่าจับกษัตริย์ทีละองค์ ทีละองค์ จนเกือบจะครบตามจำนวนแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของเรื่องราวกันบ้าง มาพบกับมหาราชอีกพระองค์ ผู้ที่สัจจะของพระองค์กำลังจะถูกทดสอบแบบถึงขีดสุดเลยครับ พระเจ้าสุทโธโสมเนี่ยนะครับ ทรงเป็นกษัตริย์ที่เพียบพร้อมไปหมดเลย ทั้งคุณธรรม สติปัญญา และที่สำคัญคือ พระองค์ให้ความสำคัญกับเรื่องของความจริง สัจจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ประชาชนก็เลยรักพระองค์มากครับ แล้ววันหนึ่งครับ ขณะที่พระเจ้าสุทธโสมกำลังจะเสด็จไปอุทยาน ก็ได้เจอกับพราหมณ์คนหนึ่งชื่อนันทะ ที่เดินทางมาไกลมากเลยนะ มาจากเมืองตักกศิลานู่น เพื่อจะเอาคาถาศักดิ์สิทธิ์สี่บทมาถวาย พอพระเจ้าสุทธโสมได้ยินแบบนั้น ก็ดีใจมากเลยครับ เพราะทรงชอบฟังธรรมอยู่แล้ว ก็เลยให้คำมั่นสัญญาไว้ว่า เดี๋ยวรอก่อนนะท่านพราหมณ์ เราขอไปอาบน้ำก่อน แล้วจะกลับมาฟัง แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้น ตอนที่พระเจ้าสุตโสมกำลังสรงน้ำอยู่ในสระ จู่ๆไอ้เจ้าโปริสาทที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำเนี่ย ก็โผล่พรวดขึ้นมาจับตัวพระองค์ไปเลย กลายเป็นกษัตริย์องค์ที่ 101 องค์สุดท้ายพอดีเป๊ะ ระหว่างที่ถูกจับตัวไป โปริสาทก็สังเกตเห็นว่ามีหยดน้ำไหลลงมาจากพระเกศาของพระเจ้าสุตโสม ก็คิดว่าเป็นน้ำตา เลยหัวเราะเยาะว่ากลัวตายละสิ แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ พระเจ้าสุตโสมกลับตอบไปว่า ที่พระองค์เศร้าโศกเนี่ยไม่ใช่เพราะกลัวตายนะ แต่เสียใจที่ต้องผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับพราหมณ์นันทะ ว่าจะกลับไปฟังคาถาให้ได้ และไอ้ความยึดมั่นในสัจจะนี่แหละครับ ที่มันนำไปสู่การตัดสินใจที่แบบไม่น่าเชื่อเลย และกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ โปริสาทได้ยินแบบนั้นก็แบบทึ่งเลยนะ สงสัยมากว่าไอ้คาถาที่ว่าเนี่ยมันจะวิเศษวิโสขนาดไหนกันเชียว ถึงขนาดยอมตายเพื่อรักษาสัญญาได้ ก็เลยยื่นข้อเสนอที่ช็อกมาก บอกว่า เอางี้ เราจะปล่อยท่านไป แต่ท่านต้องกลับมาหาเรานะ พระเจ้าสุทโธมนี่คือไม่ลังเลเลยนะครับ พอเป็นอิสระปุ๊บรีบกลับเมืองอินทปัตทันที อย่างแรกเลยคือเรียกพราหมณ์นันทะเข้าเฝ้า ฟังคาถาจนจบแล้วก็มอบรางวัลให้ตามสัญญาเป๊ะๆ จากนั้นก็ทรงมอบราชสมบัติให้พระบิดามารดาช่วยดูแลต่อ แล้วก็กล่าวอำลาทุกคน เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสด็จกลับไปหาโปริสาทตัวคนเดียวเลยครับ เพื่อรักษาสัจจะแห่งมหาราช และแล้ววินาทีที่พระเจ้าสุทธโสมกลับไปยืนดูต่อหน้าโปริสาทอีกครั้ง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้นครับ แต่มันไม่ใช่การสู้กันด้วยดาบนะ ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่เป็นการต่อสู้กันด้วยพลังของปัญญาและถ้อยคำ พอโปริสาทเห็นว่าพระเจ้าสุตโสมกลับมาจริง ๆ ตามสัญญา ก็ยิ่งแบบอยากฟังธรรมบทนั้นใจจะขาด พระเจ้าสุตโสมก็เลยเริ่มแสดงคาถาทั้ง 4 บทให้ฟังครับ ซึ่งก็เริ่มต้นด้วยคาถาบทนี้แหละ ที่พูดถึงความสำคัญของการคบหาบัณฑิต คนดี พอได้ฟังธรรมะที่มันลึกซึ้งขนาดนั้นเข้าไปนะครับ โอ้โห จิตใจที่มันเคยแข็งกระด้างโหดเหี้ยมของโปริสาทเนี่ย มันอ่อนโยนลงทันทีเลย ร่างกายแบบรู้สึกปิติไปหมด ซาบซึ้งในพระปัญญาของพระเจ้าสุโธมมาก ก็เลยบอกว่า สหายเอ๋ย เราประทับใจมาก เราจะให้พรท่านสี่ข้อเลยเป็นการตอบแทน แล้วตรงนี้แหละครับที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดหลักแหลมของพระเจ้าสุทธโสมแบบสุดๆเลย พระองค์ไม่ได้ขอพรอะไรเพื่อตัวเองเลยนะ แต่ใช้พรสี่ข้อเนี่ยเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาวิกฤตทั้งหมดเลย สุดยอดมาก ข้อแรก ขอให้บริษัทอายุยืน อันนี้ฉลาดมาก เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยก่อนไง ข้อ 2 ขอให้ปล่อยกษัตริย์อีก100พระองค์ที่จับมา ข้อ 3 ขอให้บริษัทได้กลับไปครองเมืองเหมือนเดิม และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือขอให้เลิกกินเนื้อมนุษย์ตลอดไป เห็นไหมครับว่า เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่ว่าใครรอดใครตายนะ แต่มันยังทิ้งมรดกทางความคิดที่สำคัญมากๆ เอาไว้ให้เราด้วย ซึ่งมันสะท้อนถึงแก่นแท้ของคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่เลยล่ะครับ สรุปก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย พระเจ้าสุตโสมไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตตัวเองกับกษัตริย์อีกเป็นร้อยนะ แต่ยังสามารถเปลี่ยนใจราชามนุษย์กินคนได้สำเร็จ ด้วยพลังของสัจจะกับความเมตตาล้วนๆเลย สุดท้ายทุกคนก็ได้กลับไปครองเมืองของตัวเอง รวมถึงโปริสาทด้วย สันติสุขก็กลับคืนมาอีกครั้ง แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยถูกเล่าต่อๆกันมาในฐานะชาดก หรือก็คือเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เขาเชื่อกันว่าพระเจ้าสุตโสมก็คือพระพุทธเจ้าในชาติก่อนนั่นเอง ส่วนโปริสาทก็คือพระองคุลิมานโจรที่กลับใจมาเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด แล้วพราหมณ์นันทะล่ะ ก็คือพระอานนท์พุทธอุปถากคนสนิทนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดของพระเจ้าสุตโสมเนี่ยนะครับ ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้พวกเราได้กลับไปคิดกันต่อ ว่าในชีวิตของเราเนี่ย มันมีความจริงหรือมีหลักการอะไรบ้าง ที่เรายึดมั่นถือมั่นมากพอ จนพร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อมัน แม้ว่าอาจจะต้องแลกด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตก็ตาม